วันมหาปูชนียาจารย์วันคล้ายวันมรณภาพของพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารซึ่งท่านมรณภาพเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2502แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือเป็นวันคล้ายวันละสังขารของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น วันที่3กุมภาพันธ์2506นี่จ้ะ ราคา ของคุณยายอาจารย์ของเราคุณไม่อยากก็เลยกำหนดมาให้ เป็นวันเดียวกัน เพราะทั้งสามท่านนี้เกี่ยวเนื่องกันไปหมด จึงได้ตั้งชื่อวันนี้ว่าวันมหาปูชนียาจารย์เพราะว่าพระเดชคุณหลวงปู่นี่ท่าน สละชีวิตจนกระทั่ง ค้นพบ พระธรรมกายแล้วก็วิชาธรรมกาย แล้วก็ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับ คุณยายทองสุขสำแดงปั้นนี่จ้ะ ซึ่งในตอนนั้นท่านยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ ยังไม่ได้บวช ทำมาค้าขาย ขูดมะพร้าวขายมึง คือทำอะไร ก็แล้วแต่ทำธุรกิจอะไรเนี่ยเนาะ กระทั่งอะไรมาทำธุรกิจขูดมะพร้าวขาย แต่แล้วเมื่อไม่ประสบความสำเร็จก็เลยได้ยินกิตติศัพท์พระเดชคุณหลวงปู่ที่วัดปากน้ำก็เลยเข้าไปกราบขอบารมีท่าน แล้วก็ไปเล่าเรื่องให้ท่านฟังตอนที่ท่านออกมารับแขกนี่เนาะไปกราบเรียนท่านว่า เนี่ยลูกทำ อย่างนี้อย่างนี้เนาะแล้วมัน ไม่ <laughs> ประสบความสำเร็จสักอันหนึ่งเนี่ยเนาะทำอะไรก็เจ๊งหมดอย่างเงี้ย แล้วปู่ท่านก็พูดสั้นๆเขาไม่ให้มึงมาทำอย่างนี้นี่วะ คือไม่ได้ให้มาขูดมะพร้าว <laughs> หรือมาทำธุรกิจอะไรทีนี้ท่านจำเป็นต้องทำเพราะว่าท่านมี ครอบครัว แล้วก็มีลูก2คนชื่อเพชรกับพลอย เนาะ ตั้งดูแลนะหลวงปู่ท่านก็บอกไม่ได้เองทำกันเนี่ยเอ๊ะแล้วให้ทำอะไรเนาะท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าแขกเยอะแยะเลยเนาะ แล้วก็ยายทองสุขท่านก็เลย เกิดกุศลศรัทธาอยากปฏิบัติธรรม ท่านก็พยายามเพียรควบคู่การทำธุรกิจไปด้วยเนาะนั่งอะไรมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะ คือมีแต่มึนกระตึงแล้วก็ไม่อะไรเลยไม่ประสบความสำเร็จกระทั่งวันหนึ่งท่านก็ได้ ข้อคิดว่า กิเลสเรามันคงหนามั้ง หนาคล้ายๆกับกระโถน ที่ในหอฉันนี่นะ ที่ อยู่ตามวง ฉันภัตตาหารของพระนี่เนาะที่อะไรที่ท่านไม่ใช้ท่านเอาใส่กระโถน นี่เนาะ <laughs> กิเลสเราคงหนากันมั้งเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะ ขัดกิเลส โดยเริ่มต้นขัดกระโถนก่อน นี่จ้า ก็เลยไปรวบรวมกระโถนทั้งหมดเลยในหอฉันเนาะ มานั่งขัดที่ท่าน้ำ กิเลสหนานักนี่นี่นี่ <laughs> เอาออกไปทีละใบทีละใบ ล้างน้ำ จนสะอาดมันก็สบายใจ พอท่านสบายใจ มีความรู้สึกว่าเราคงขัด กิเลสในใจเราให้สะอาดเหมือนกระโถนที่ถูกขัดให้สะอาดแล้ว ปลื้มอกปลื้มใจในบุญนี้มากเลยนี่จ้าท่านก็เลยไปนั่งธรรมะนั่งนิ่ง ด้วยความสบายใจ นึกอะไรก็นึกไม่ออก ปรากฏว่ากระโถนที่ท่านขัด มีอยู่ใบหนึ่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยนี่เนาะ และใบนั้นนำท่านเข้าไป สู่ดวงธรรมภายใน ขัดกระโถนจนเห็นธรรม แล้วก็ ตอนเห็นองค์พระนี่ท่านเดินจะไปรับประทานอาหาร ที่ อีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ข้าม สะพานตรงประตูน้ำตรงนั้น ไม่ใช่ประตูน้ำ ที่ นี่ประตูน้ำปากคลองภาษีเจริญ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะแต่ก็ภาวนาสัมมาหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆใจก็อยู่ตรงกลาง ใจสบายพอถึงตรงสะพานนะพอขาก้าวขึ้นสะพานปุ๊บองค์พระพลึบขึ้นมาเลย โอ้นี่จ้ะขัดกระโถนจนเห็นธรรมเนาะถ้าก็เห็นองค์พระโอ้โหกว่าเราจะเห็นอย่างนี้นี่มันเสียากมากกลัวหายค่อยๆย่างไปนี่นะ แต่ว่ามุ่งมั่นเมื่อตั้งใจจะไปทานอาหารแล้วก็ต้องไปร้านอาหาร ค่อยๆย่างไปย่างไปนี่เลข6แล้วเนี่ย เรื่อยๆนะ <laughs> ย่างไป นี่ <laughs> ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้วก็ดูองค์พระในตัวไปเรื่อยๆก็ตั้งถึงร้านอาหาร ก็สั่งอาหารมา ทานแต่ว่าท่านเพิ่งเห็นองค์พระเป็นวันแรก แล้วก็เห็นชัดมาก ลืมตานี่ก็ยังชัดแจ่ม ท่านก็เกรงว่าอาหารที่ท่านรับประทานเข้าไปเนี่ยจะหล่นไปถูกเศียรพระ มันจะบาปแต่หิวก็หิวนะก็ค่อยๆหย่อนไปได้ไม่กี่คำแต่ก็ดูไปเรื่อยเล็งๆอย่าให้โดนนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้เห็นอาหารเห็นแต่พระแล้วก็หมดอารมณ์ ที่จะทานอาหารก็เลยกลับ มา กราบเรียนให้ คุณครูที่สอนท่านเนาะ ซึ่งครูไม่ใหญ่จำชื่อท่านไม่ได้แล้วแต่ก่อนจำได้ เป็นครูที่สอนคุณยายทองสุขท่านก็บอกเธอ นั่งอีกสักคืนหนึ่งสิ มันจะได้มั่นคง พอเพิ่งเห็นใหม่ๆคุณยายทองสุขท่านก็พิจารณาโอ้ โลกก็ยังเล็กๆอยู่ที่บ้านสองคน ก็เป็นห่วงอ่ะเอ๊ะเอาจะเอายังไงดีในสุดก็ตัดใจ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คิดว่าถ้าเราตายวันนี้เขาก็อยู่กันได้ จริงไหม นี่ก็เลยวาง เลยตัดสินใจนั่งคืนนั้นเลยทั้งคืน ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญไม่กลับเพื่อรักษาความมั่นคงขององค์พระ ที่เห็นในตอน ก้าวย่างขึ้นสะพาน แล้วก็ชัดแจ่มติดมาตลอดเลย นี่จ้ะที่ถ้ามาเกี่ยวเนื่องกับคุณยายของเราตอนที่ยายของเราท่าน อยากจะไปหาพ่อ ตามที่คุณวิทยาเคยเล่าให้ฟังเลยจ้ะพระบิดาตายแต่ว่าตัวท่านไม่ได้อยู่ตอน กราบขอขมา อยู่กลางท้องนาว่าท่านเป็นคนขยัน ก็รู้สึกเสียใจเสียดายลูกทุกๆคน ของพ่อนี่ ได้กราบขอขมาหมดเหลือแต่ท่านอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นความฝังใจตรงนี้ก็เลยมุ่งมั่นว่า จะต้องไปกราบขอขมาพ่อให้ได้เพราะไม่ทราบว่าเราพลาดพลั้งอะไรบ้างหรือเปล่า จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม เพราะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ของลูกที่ดี ในยุคนั้นเนาะ ไม่ว่าพ่อละโลกไปแล้วจะไปอยู่ภพภูมิไหนที่ไหนก็แล้วแต่ไม่สำคัญ ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องไปหาพ่อให้ได้ นี่เลยจ้ะ ก็เลยเป็นจุดที่ท่านสละทุกอย่างทิ้งทุกอย่างออกจากเรือนเหมือนนกที่จากคอนเลย มารดาท่านให้เงินมากี่บาทจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ก็ไม่ทราบแล้ว เลข2อ่ะ จำไม่ได้เนาะ แล้วก็ รับมาเพื่อไม่ให้ท่านเสียใจ ยอมตนมาเป็นผู้จัดการบ้าน นี่เนาะ ของผู้ที่ท่านสืบทราบว่า จะสามารถนำท่านได้มาถึงมาเรียนธรรมะได้ วัดปากน้ำแต่ท่านมาเองยังไม่ได้ยังไม่ถูก แล้วก็ตั้งใจ ปฏิบัติดูแลเจ้าของบ้านอย่างดีเลย ซึ่งอัธยาศัยทำความสะอาดพวกเราก็ได้ประจักษ์อยู่แล้ว อัธยาศัยของท่านนี้ รักความสะอาดมาก จนกระทั่งเป็นที่ประทับใจ ของเจ้าของบ้านและเป็นที่ไว้วางใจ ของเจ้าของบ้านนะจ๊ะ ซึ่งณช่วงเวลานั้นคุณยายทองสุขของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้บวช แต่ว่าได้รับคำสั่งจากพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย ให้ไปสอนธรรมะได้ ก็เลยมาสอนที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ได้เจอกัน คุณยายท่านก็คอย พอเจอท่านเห็นหนทางที่จะเรียนธรรมะ เพื่อจะไปหาบิดาของท่านได้จากคุณยายทองสุข สำแดงปั้นเนี่ยนะจ๊ะ ก็เลยเป็นอุปถาก คือดูแลทั้งบ้านเจ้าของบ้านแล้วก็มาอุปถาก ยายทองสุขด้วย ให้ท่านอยู่สุขสบาย เอาเสื้อเอาผ้าไปซักไปอะไรต่างๆจนกระทั่ง คุณยายทองสุขสอนวิธีให้นั่งสมาธิ แล้วคุณยายของเราก็นั่ง แต่เนื่องจาก จะต้องทำภารกิจหยาบของเจ้าของบ้านให้สำเร็จท่านก็จะแอบนั่งตอนช่วงภารกิจเสร็จแล้วที่ห้องพระตามที่ท่านเล่าให้ฟังเนาะจนกระทั่งเจ้าของบ้านเนี่ย เห็นใจเลยชวนไปนั่งด้วยกัน ก็เลยทั้งท่าน เจ้าของบ้านแล้วก็คุณยายทองสุขเป็นผู้สอน เพราะนั้นคุณยายทองสุขถือว่าเป็นปฐมาจารย์ของ คุณยายของเรา ดังนั้นคุณยายของเราท่านจะอุปถากคุณยายทองสุขจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตคุณยายทองสุขก็ละสังขาร ใน บนตักของท่าน ตามทันไหมจ๊ะ แล้วท่านก็ พูดประโยคสุดท้ายอะไรซึ่งประโยคนั้นท่านเล่าให้คุณแม่ใหญ่ฟังแล้วคุณแม่ใหญ่ก็ใช้ประโยคนี้ถวายท่านเหมือนกัน นี่จ้ะในสุดคุณยายก็เรียนธรรมะแล้วก็ไปหาพ่อ ตามที่เคยเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ช่วยท่านได้แล้วก็เลยในสุดทั้งสองท่านนี่นัดแนะกันเรา อย่าอยู่เลยท่านก็เรียกคุณยายทองสุขว่าพี่ นี่นะแต่คุณยายทองสุขเรียกคุณยายจันทร์ว่า อีก้างเอ้ย นี่นะเพราะคุณยายท่านตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นแต่ว่าดูสดใสนะจ๊ะดูสดใส สงบเสงี่ยมเรียบร้อยเรียบง่ายเราอย่าอยู่เลย ขออนุญาตเจ้าของบ้านไปถือศีลสักเดือนหนึ่ง ที่วัดปากน้ำเจ้าของบ้านท่านก็ใจบุญอยู่แล้วและเห็นความดีของคุณยายด้วย อีกทั้งคุณยายทองสุขเป็นอาจารย์ของท่านเนี่ยเนาะก็เลยอนุญาตให้เดือนหนึ่งพอไปถึงนี่นะนั่งพอกราบหลวงปู่เท่านั้นนะ มึงมันมาช้าไปโอ้นี่ หลวงปู่จะบอกมึงมันมาจะมาบอกคุณยายของเราเนาะ ยายท่านก็งงๆเอ๊ะช้าไงนะ นี่ไม่ได้ทะเลถลายที่ไหนเลย ออกจากเรือเป็นนกที่จากคอนกระทั่งนี่มาถึง แล้วก็ส่งเข้าโรงงานทำวิชาเลย นี่จ้ะก็เข้าไปสองท่านเลยนี่จ้ะไปทำวิชาใหม่ๆก็คำถามแรกที่พระเดชคุณหลวงปู่ถามเนี่ยพระเจ้าคุณยายของเราว่าลูกจันทร์นกนั้นมันบินมาเกาะหลังคาโบสถ์มันเหลียวกลับไปข้างหลังแล้วมันก็มองไปข้างหน้าแล้วมันก็บินไปทำไมมันทำงั้นวะ ท่านก็หลับตานิ่ง เพราะไม่รู้เรื่องมาก่อนแล้วไม่ได้เห็นนก ก็นิ่ง ถามองค์พระดีกว่า นิ่งไปเรื่อย ภาพมันก็เกิดขึ้น พร้อมกับคำตอบเรื่องราวอะไรต่างๆเพราะว่าไปเพิ่งคำตอบแรกนะว่าโยกแรกก็ ไอ้สั้นๆกระชับอะไรต่างๆนกมันเหลียวหลังไปเนี่ยมันจะไปดูที่มันมาจากตรงไหน ไปข้างหน้าจะรู้ว่ามันจะไปตรงไหนต่อ นี่ พอรู้เห็นอย่างนั้นแล้วมันก็บินไป งั้นมันต้องงั้นสิวะอ้าว คุณยายก็ มีกำลังใจนะ หลวงปู่ท่านก็มีอารมณ์ถามต่อนะ ในวันถัดมา สำหรับตัวเองว่าหลวงพ่อนะครูใหญ่เป็นผู้เรียกท่านว่าหลวงปู่เพราะว่าเป็นหลานศิษย์ สมัยเขาเรียกหลวงพ่อวัดปากน้ำกัน แต่ครูใหญ่เป็นหลานศิษย์ ก็เลยเรียกหลวงปู่ เรียนตามทันไหมจ๊ะ คำถามถัดมาคือ ท่านไปหอฉัน เห็นคน พิการนะ เดินขาเป๋หรืออะไรก็ไปถามจำไม่ค่อยได้นะ ไปดูซิว่ากายละเอียดมันเป๋ไหมวะ แล้วเจ้าคุณยายทั้งคนแล้วก็ตอบ ไม่ต้องงั้นสิวะ เอวังก็มีโดยประการจะนี้ <laughs> สามท่านก็จะเกี่ยวโยงกันเป็นวันมหาปูชนียาจารย์ไงซึ่งคุณยายทองสุขท่านมีความสามารถหลายอย่างพระเดชคุณหลวงปู่ท่านจะ ส่งไปเผยแผ่เพราะว่า ฉลาดพูดฉลาดจาฉลาดในการต้อนรับอะไร ก็คล้ายๆกับ หลวงพ่ออยู่ที่ไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าญาณทัศนะท่านจะ แม่นยำมากเป๊ะ นี่จะเป๊ะเลย ต้องบอกอะไรท่านเลย สมัยนั้นจะเป๊ะ หลวงปู่ท่านส่งไปเผยแผ่ธรรมะเนอะก่อนจะไปท่านก็ นั่งธรรมะบ่ายเพียง เลี่ยงหลบเพราะไม่อยากไปเนื่องจากกลัวเดี๋ยววิชาไม่ทันหมู่คณะเขาไม่ทันพรรคพวกแต่คุณยายอาจารย์ซึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็จะให้คนอื่นเขียนนี่นะ แล้วก็ส่งวิชาส่งไปให้ ท่านก็รับต่อท่านก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมือนกัน ให้คนอื่นอ่านให้ฟังอีก เพราะนั้นเวลาสองท่านเนี่ยขึ้นรถเมล์เนี่ยหรือออกนอกวัดก้างเอ้ยกูว่าคันนี้เนี่ยนะ ไปวัดปากน้ำไม่ใช่นะพี่มันต้องอันนี้มันไปอีกทาง เชื่อกูจะว่าอย่างเงี้ย จะไปวัดปากน้ำนู่นรถไปส่งถนนตกนู่น <laughs> หลวงปู่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ท่าน ก็เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากสู้รบปรบมือพญามารมานานปัดลูกระเบิดมาแล้วอะไรต่างๆแล้วก็หลังสงครามแล้วตอนนั้น ท่านก็ บอกให้ ดับ พระจันทร์นะ คือทดลองวิชาดู คือดับดาวเขาดับกันได้อยู่แล้วเป็นปกติ เอาดวงนี้พึบอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง ทีนี้ก็เลยให้มันโตขึ้นมาอีกหน่อย ให้ดับพระจันทร์ เริ่มตั้งแต่วันเพ็ญเลย ก็ไม่ค่อยมีใครก็เอาเพราะอยากทำอย่างอื่น เพราะภารกิจอื่นก็เยอะแยะแต่คุณยายทองสุขนี่ท่านเอาดับพระจันทร์ ข้างใน ก็ ไปตามหลักวิชานะพอมายืนนอกมันก็ยังสว่างเหมือนเดิมนะ คือตอนแรกท่านไม่รู้จะทำยังไง ขยายองค์พระธรรมกลัวนักเรียนเอาไปทำมั่งเนี่ย ขยายองค์พระใหญ่ๆแล้วก็เอามือบังพระจันทร์ เห็นในที่โอ้โหบังแล้วมิดเลยนะ พระจันทร์มืดเลยนะ แล้วออกจากโรงงานทำวิชามาดูมันยังสว่างเหมือนเดิมเลย เอาเมฆมาบัง ก็ไปดูมันแค่บังมันไม่ได้ดับแต่ก็ไม่ได้กราบเรียนอะไรท่านไม่ดับสักที ในที่สุดที่นะ ท่านก็ ดิ่งก็ไปค้นเลยจะดับยังไง จนกระทั่งวันหนึ่ง คือหลังจากนั้นอีกแค่ วันสองวันนะจ๊ะ หลวงปู่ท่านเดินออกมา แล้วกลับไปในโรงงาน ท่านก็รำพึง ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วนะ วันนี้ทำไมท้องฟ้ามันมืดเนี่ยนะพระจันทร์ทำไมมืด ลูกเองเจ้าค่ะลูกเอง นักเรียนคิดว่าควรจะเป็นใครพูด อ้าวนี่เหรอ <laughs> ดับได้จ้ะ นี่ไม่ใช่ว่าดับไปเรื่อยก็ตั้งถึงแรม15 ค่ำไม่ใช่นะ <laughs> จากนั้นมาอีกนิดหน่อย ไม่กี่วันก็ดับได้ นี่จ้ะ ที่ ท่านก็ทดลองอีกวิชาหนึ่ง คือไม่อยากให้เป็นผู้หญิงกันนะ อยากให้ ในโรงงานอุบาสิกาเป็นผู้ชายเนาะ ใครๆก็ไม่เอากันนะ ไม่คุ้นนะ คุณยายทองสุขเอาไหม นี่ ท่านก็ไปค้นดูว่าอะไรที่ทำให้เป็นผู้หญิง อะไรที่ทำให้เป็นผู้ชาย ค้นวิชาเข้าไปกระทั่งพบวิชาว่าอ๋อ วิธีที่จะทำให้เดี๋ยวนักเรียนไปทำมั่งเนี่ย เดี๋ยวตายพรุ่งนี้มาอ๋อ พร้อมบวชเลย <laughs> โอ้ เอาฟังต่อก่อนคุณยายก็ ท่านก็ ประกอบวิชามานะ ปรับเปลี่ยนสังหาร โดยหลักวิชาที่ค้นพบ ด้วยตัวเองนะ คือพอเข้าถึงพระธรรมกายการศึกษาวิชาธรรมกายหลังจากพระเดชคุณหลวงปู่ท่านต่อให้เป็นช่วงๆไปทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็จะค้นต่อกันไปเองอีกพอพบวิธีการก็ทดสอบดูว่า ได้ผลไหม ปรากฏว่าได้ผล ได้ผลก็มาเล่าให้คุณยายอาจารย์ฟัง อีก้างเอ้ย กูไม่คุ้นว่ะ ไม่ทราบไม่คุ้นเลย เฮ้ย มันเกะกะว่ะ ไม่รู้อะไรเนาะ เพราะท่านก็ไม่ได้ขยายความเนาะ กูเลยเดินเครื่องกลับ แล้วก็เอาทั้งหมดไปเล่าให้หลวงปู่ฟัง โดนอัดเลย บอกให้เป็นผู้ชายแล้ว เดินคืนไปทำไม อะไรอย่างเงี้ย นี่คือเรื่องของยายทองสุขโดยย่อแต่เรื่องจะมีอีกเยอะแยะเนาะ ที่เกี่ยวกับยายทองสุขโอ้โหท่าน ถ้าเป็นพวกเราก็คล้ายๆซนๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็คนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็เลยสามท่านเกี่ยวโยงกันอย่างเงี้ยก็เลยมาเป็นวันมหาปูชนียาจารย์ นี่นะจ๊ะ วันนี้ใคร มาทำบุญบ้างปลื้มไหมจ๊ะ จงรวย จงรวย จงรวยสงสัยเยอะนะลูกนะ รวยทั้งภายนอกภายในนะจ๊ะ ดีไหม